มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาบอกข่าวดี โอกาสเป็นเจ้าของเสื้อแมนยูฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ฤดูกาลใหม่พี่น้องจากอาดิดาสของแท้มาถึงแล้วเด้อผู้ใดยังบ่มีก็หาซื้อกันได้แอดมินเอามาฝากกันเด้อของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกลิขสิทธิ์ครับพ่อแม่น้องแบรนด์ดังจากอาดิดาสระดับโลกซาหมดอดเด้อแอดมินจะติดไว้ที่ลิงก์ข้างล่างนี่นะครับคลิกซื้อกันได้เลยรับรองใส่เชียร์กันจวดแท้ๆสวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ลอร์ดแรชฟอร์ดคืนชีพระเบิดสองลูกดับซ่าสาลิกาสื่อสเปนยกขึ้นหิ้งบูโน่ถึงกับตาค้าง สื่อสเปนให้คะแนนความสามารถสิบเต็มสิบเลยนะครับส่วนบูโน่ถึงกับตาค้าง มึงสิไปตาค้างยังนะมันพี่น้องเอ้ยอย่าสิไปหัวซ่ามันตอนมันอยู่แมนยูมึงจำได้บ่มันยางเล่นกูเห็นมันยางเล่นอยู่ว่าสันเขาอันแลนเพชรจริงกันทุกคนมันยางเล่นพอไปบาซาทีมที่มันอยากไฟฝันอยากจะไปนะมันแลนหันคือจังอันคนสูบมาแล้วไม่ไม่นี่พี่น้องเอ่ยอย่าสิไปหัวซ่ามัน มาร์คัส แรชฟอร์ดดาวยิงที่ถูกมองข้ามจากแมนยูสวมบทพระเอกเต็มตัวประกาศศักดาบนแผ่นดินเกิดอย่างยิ่งใหญ่หลังระเบิดฟอร์มเทพซัดคนเดียวสองลูกพาเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาบุกเชือดนิวคาสเซิล สองหนึ่ง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจนสื่อสเปนพร้อมใจกันสดุดีขณะที่อดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างบรูโน่ ฟ ร์นันด์สถึงกับต้องโพสต์แสดงความทึ่งนะฮะ สิไปทึ่งน้ำมันเนี่ยยังค่ำคืนแห่งการปลดปล่อยสองประตูดับเสียงวิจารณ์แรชฟอร์ดที่ถูกรูเบน อมริมกุนซือแมนยูตัดหางปล่อยวัดตัดออกจากทีมได้พิสูจน์คุณค่าของตัวเองอย่างหมดจดในตำแหน่งปีกซ้ายแม้ครึ่งแรกจะยังดูติดติดขัดขัดแต่ไฟในใจที่ต้องการลบคำสบประมาทในบ้านเกิดลุกโชน และแล้วในครึ่งหลังเขาก็ปลดปล่อยไปแสดงออกมาในนาทีที่ห้าสิบแปดแรชฟอร์ดเทคตัวโขกขึ้นเต็มกะโหลกกระบาลส่งบอลจมก้นตะข่ายอย่างเด็ดขาดก่อนที่ในนาทีที่หกสิบเจ็ด จะถึงคิวลูกยิงระดับเวิลด์คลาสเขาโซโล่ลากตัดจากซ้ายเข้าในก่อนตะบันด้วยเท้าขวา เต็มข้อจากระยะยี่สิบหลาบอลพุ่งเป็นจรวดเสียบสามเหลี่ยมชนิดผู้รักษาประตูได้แต่ยืนเหลียวมอง สื่อสเปนพร้อมใจยกย่องกำเนิดหลอดที่แคมป์นูให้คะแนนสิบเต็มสิบ พวกสื่อสเปนเนี่ยมันก็เวอร์เวอร์เนาะพี่น้องเอ่ย ฟอร์มอันไร้ที่ติทำให้สื่อสเปนตามพากันเทิดทูนสปอร์ตสื่อชื่อดังของกาลาตาลุญญาถึงกับมอบฉายาหลอดให้กับแรชฟอร์ดพร้อมเทคะแนนให้สูงถึงสิบเต็มสิบพาดหัวข่าวใหญ่เขากลับมาอังกฤษและปลุกสัญชาตญาณเพชฌฆาตเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองออกมา ส่วนทางด้านมุนโดเดปอร์ติโวก็ไม่น้อยหน้า บรรยายสรรพคุณฟอร์มการเล่นของเขาว่าเขาประดิษฐ์ประตูสุดมหัศจรรย์ด้วยการยิงจากนอกกรอบเขตโทษที่น่าทึ่งเป็นการยืนยันถึงคลาสบอลที่แท้ของจริง เพื่อนยังอึ้งบูโน่ดับลินร่วมสดุดีไม่ใช่แค่สื่อที่ตะลึงนะครับทันทีที่เห็นประตูสุดสวยของแรชฟอร์ดบูโน่ ฟ ร์นันด์สเพลย์เมเกอร์เพื่อนซีก็รีบโพสต์คลิปลง ไอ จี Story ทันทีพร้อมอีโมจิหน้าอึ้งจนสมองระเบิดเป็นการแสดงออกที่ชัดเจนว่าเขาเองก็ทึ่งในฝีเท้าของเพื่อนคนนี้แค่ไหน มึงก็จะชิเวอร์หลายบักฮาบูโน่เอ่ยขณะที่ดิออนลับบลินนะฮะอดีตตำนานนักเตะที่ผันตัวเองมาเป็นนักวิเคราะห์ถึงกับอุทานผ่าน บี บี ซี Radio ไฟว์ Live ว่า ว้าว นี่คือสิ่งที่ทุกคนรอคอยจากเขามาตลอด ลูกยิงนั้นมันหยุดไม่ได้จริงๆเหลือเชื่อมาก ดับลินทิ้งท้ายด้วยอย่างสุดประทับใจว่าเราเห็นเขาทำแบบนี้มาแล้วแต่คืนนี้เขาโดดเด่นเหนือใครประตูของเขามันสุดยอดเกินบรรยายจริงๆนี่คือคำยืนยันว่ามาคัส แรชฟอร์ดได้กลับมาแล้วอย่างเต็มภาคภูมิใจนะฮะ ก็สร้างกูบ่ได้หัวสาดอกพี่น้องเอ้ย วิกฤตผีแดงสถิติฟ้องนักเตะคือต้นตอหายนะไม่ใช่แค่อัมเรม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในสภาพโคม่าหลังออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ได้อย่างย่ำแย่ที่สุดครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์จมอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนนแม้จะทุ่มเงินเสริมทัพมหาศาลแต่เก้าอี้ของกุนซือโรเบน อมริมก็ร้อนลุกเป็นไฟจนมีข่าวลือกับผู้จัดการทีมคนใหม่ถึงห้ารายแต่ถ้าว่าเมื่อเจาะลึกสถิติเบื้องหลังกลับพบความจริงสุดช็อกที่ชี้ว่าผู้เล่นคือจำเลยสำคัญของหายนะครั้งนี้เปิดสถิติสุดช็อกสร้างโอกาสในระดับแชมป์แต่จบสกอร์ระดับนี้ตกชั้นแม้แฟนบอลจะพุ่งเป้าไปที่แท็กติกของอมริมแต่ตัวเลขไม่เคยโกหกปัญหาที่แท้จริงคือความฝืดในการทำประตูและความผิดพลาดส่วนบุคคลที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของผู้จัดการทีมสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือค่า Expected Goal หรือค่า เอ็กซ์ จี หรือโอกาสที่ควรจะเป็นประตูซึ่งแมนยูสร้างโอกาสได้สูงเป็นอันดับที่สองของลีกอยู่ที่ แปดจุดสองเก้า เอ็กซ์ จี เป็นรองเพียงแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นนะฮะแต่นี่คือหายนะที่แท้จริงเรามาดูนะครับสถิตินี้กันหน่อยโดยแมนยูนะครับมีค่า เอ็กซ์ จี หรือโอกาสที่ควรทำประตูได้อยู่ที่ แปดจุดสองเก้า แต่ไม่สามารถทำประตูได้นะครับค่านี้ก็เลยติดลบ สี่จุดสองเก้า ซึ่งแย่ที่สุดในลีกส่วนอาร์เซนอลนะครับมีค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ หกจุดห้าหนึ่ง หรือโอกาสที่ควรทำได้ส่วนผลต่างที่เป็นประตูจริงอยู่ที่ลบ สองจุดสี่เก้า เชลซีนะครับมีค่า เอ็กซ์ จี โอกาสที่ควรจะทำได้อยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าห้า ส่วนโอกาสเปลี่ยนเป็นประตูนะครับลบ หนึ่งจุดศูนย์ห้า แมนซิตี้นะครับค่า เอ็กซ์ จี หรือโอกาสที่ควรทำได้อยู่ที่ แปดจุดสี่เจ็ด โดยโอกาสเปลี่ยนเป็นประตูลบอยู่แค่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด จากตารางนะครับชี้เห็นว่าแมนยูคือทีมที่ใช้โอกาสเปลืองที่สุดในพรีเมียร์ลีกยังไม่มีใครเทียบตัวเลขลบ สี่จุดสองเก้า นั่นหมายความว่าตามสถิติแล้วพวกเขาควรที่จะยิงได้มากกว่านี้ถึง สี่ ลูกซึ่งหากเปลี่ยนโอกาสทองเหล่านั้นเป็นประตูได้จริงป่านนี้พวกเขาชนะไปแล้ว สาม เกมและทะยานขึ้นไปอยู่หัวตารางอย่างแน่นอนใครคือผู้รับผิดชอบเมื่อดาวยิงนัดกันปืนเฟือดปัญหาไม่ได้อยู่ที่ระบบการเล่นที่สร้างโอกาสไม่ได้แต่อยู่ที่ความเฉียบคมของผู้เล่นแนวรุกที่ฟอร์มตกอย่างน่าใจหายมาตุกุนย่าและบันเอ็มวิโมสองสตาร์ดังที่เคยมีสถิติการยิงประตู ดีกว่าค่าเฉลี่ย กลับทำผลงานต่ำกว่ามาตรฐานอย่างรุนแรงในสีเสื้อปีศาจแดง บรูโน่ ฟร์นันด์ ฮามัดดิเยโรโจโจเซ็กซี่พร้อมใจกันฟอร์มบูขาดความมั่นใจในหน้าปากประตูซ้ำร้ายแนวรับและผู้รักษาประตูก็มักจะก่อความผิดพลาดแบบง่ายๆจนทีมเสียประตูอยู่บ่อยครั้งซึ่งเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกแสงสว่างปลายอุโมงค์อย่างไรก็ตามครับสถิตินี้ยังพอมีความหวังซ่อนอยู่มันแสดงให้เห็นว่ารากฐานการสร้างสรรค์เกมของทีมยังคงแข็งแกร่งหากอมริมและทีมงานสามารถปลุกความมั่นใจและแก้ปัญหาการจบสกอร์ของเหล่าสตาร์ดังให้กลับมาเฉียบคมได้ พร้อมกับการเสริมแนวรับผู้รักษาประตูที่แข็งแกร่งอย่างเซเนเลเมนการพลิกสถานการณ์จากทีมท้ายตารางกลับสู่เส้นทางลุ้นความสำเร็จก็ยังไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะฮะ ก็ว่าซื่อๆละมันยิงบ่เข้าจังหวะสุดท้ายนั่นแต่ว่าการสร้างโอกาสยิงเนี่ยมันหลายแต่มันเปลี่ยนเป็นประตูบ่ได้ก็แก้ให้มันได้บักอมริม หัวดอ ขนคิงลุกหยาบหยาบเซเรนโอเทฟอร์นะครับเปิดตัวเลขงบเสริมทัพแมนยูยุคใหม่ต่างกันฟ้ากับเหวระหว่างซิกเยซิมและเซอร์จิมเรดคลิป อนาคตของแมนยู ก็กำลังแขวนอยู่บนเส้นด้ายรายงานล่าสุดจากที่ปรึกษาทางการเงินได้เปิดเผยตัวเลขงบประมาณเสริมทัพที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว ขึ้นอยู่กับว่าใครจะก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าของสโมสรของแมนยูซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อการทวงคืนความยิ่งใหญ่ของสโมสรในระยะยาว แต่ก็เป็นเซอร์จิมเรดคลิปจากอินออสได้ไปนะครับเขาก็เลยออกมาเปิดเผยเบื้องหลังว่าถ้าหากแมนยูยุคใหม่ที่มี ซีกยัสซิมอามัดอาธนีเป็นเจ้าของแมนยูนะครับเขามาเปรียบเทียบงบประมาณในการเสริมทัพ ให้ได้ดูนะครับ หากทางด้านซีกยัสซิมเข้าซื้อแมนยูได้สำเร็จจะเป็นยุคทองคำแห่งการช้อปปิ้งภายใต้ซีกยัสซิมจะมีงบประมาณสามร้อยห้าสิบล้านปอนด์ให้ช้อปปิ้งต่อฤดูกาล หากมหาเศรษฐีจากกาตาร์ซีกยัสซิมบินอามัดอัลธานีเทคโอเวอร์สโมสรได้สำเร็จนี่คือภาพฝันของเหล่าเรดอาร์มี่ เขาจะปลดหนี้ให้กับสโมสรทั้งหมดสโมสรจะกลับสู่สถานะปลดหนี้เป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี อัดฉีดเงินสดมหาศาลซีกยัสซิมจะอัดฉีดเงินทุกก้อนใหม่เข้าสู่สโมสรโดยตรงพลังซื้อทะลุเพดานสมมติให้ปีศาจแดงจะมีงบประมาณเสริมทัพสุทธิสูงถึงสามร้อยห้าสิบล้านปอนด์ต่อฤดูกาลตัวเลขระดับนี้สามารถพลิกโฉมทีมและไล่ล่าซูเปอร์สตาร์ดังระดับโลกได้ทันที ต่อไปเป็นยุคของเซอร์จิมรัดเข็มขัดสู้ในมือของเซอร์จิมเรดคลิปแมนยูจะมีงบประมาณสองร้อยล้านปอนด์ต่อฤดูกาลในทางกลับกันนะครับแมนยูเป็นของเซอร์จิมเรดคลิปและกลุ่มอินีออสสถานการณ์ทางด้านการเงินจะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง หนี้สินจะยังคงอยู่โครงสร้างหนี้สินเดิมของสโมสรจะยังคงเป็นภาระต่อไป ไม่มีเงินทุนใหม่ จะไม่มีการอัดฉีดเงินสดก้อนใหม่เพื่อเข้าการซื้อขายนักเตะโดยตรงโดยเฉพาะ งบประมาณที่จำกัดทำให้งบประมาณเสริมทัพจะถูกจำกัดอยู่ที่ประมาณสองร้อยล้านปอนด์ต่อฤดูกาลซึ่งแม้จะไม่น้อยแต่ก็เป็นรองคู่แข่งรายสำคัญ บทสรุปส่วนต่างหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ที่ชี้ชะตาสโมสร ความแตกต่างของงบประมาณที่มากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ในทุกๆฤดูกาลคือตัวแปรสำคัญที่จะกำหนดทิศทางของแมนยูนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการซื้อนักเตะ หนึ่งถึงสอง คนแต่มันคือพลังในการสร้างทีมเพื่อกลับมาท้าชิงความสำเร็จสูงสุดทั้งในพรีเมียร์ลีกและเวทียุโรปอย่างยั่งยืนนะฮะ ก็ได้แต่ฝันน่ะละอีเนออสมันเอาไปแล้วเนาะพี่น้องเอ๋ย ด่วนมึงสิได้อยู่บ่ละฮอดเทอมบ่ละพี่น้องเอ้ยเอาแล้วเซอร์จิมมาแล้วพี่น้อง วิกฤตผีแดงเซอร์จิมแรดคลิฟนั่งหอปลุกคาริงตันถกเครียดอมริมหลังฟอร์มดิ่งเหว ว้ายมึงถกเครียดหรือมึงซื้อเบียร์มานั่งกินน้ำกัน สถานการณ์ในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดร้อนระอุถึงขีดสุดนะครับเมื่อเซอร์จิมแรดคลิฟบิ๊กบอสแห่งอินีออส ต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวบุกถึงสนามซ้อมคาริงตันเพื่อเปิดโต๊ะเจรจาฉุกเฉินกับรูเบนอมริมกุนซือเก้าอี้ร้อน หลังทัพปีศาจแดงออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างเลวร้ายจนน่าใจหายนะครับ มึงใส่คำว่าเลวร้ายไม่ได้ดอกมึงต้องใส่คำว่าเหี้ยขึ้นบ้าน จนนั้นเหตุวิกฤตสี่แต้มจากสี่นัดและความพ่ายแพ้สุดช็อก ความอดทนของแฟนบอลเริ่มถูกทดสอบอย่างหนักนะครับเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำงานดิ่งลงเหวเก็บได้เพียงสี่คะแนนจากสี่เกมแรกในพรีเมียร์ลีกเท่านั้นซ้ำร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือการตกรอบคาราคัพตั้งแต่ไกโฮด้วยการพ่ายแพ้ต่อกริมสบี้ทาวน์ทีมรองบอลจากลีกทูคาบ้านของตัวเองอย่างพลิกล็อกถล่มทลาย ผลงานดังกล่าวนะครับส่งผลให้แรงกดดันมหาศาลถาโถมเข้าใส่รูเบนอมริมกุนซือทันทีโดยเฉพาะประเด็นที่การยึดติดกับแผนการเล่น สาม สี่ สาม ที่ดูเหมือนจะผิดฝาผิดตัวขุมกำลังนักเตะที่มีอยู่จนเกิดคำถามโตๆจากเหล่าเรดเดวิล และในวันเสาร์นี้นะฮะพวกเขามีศึกหนักรออยู่กับการเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเชลซี ที่มีอเลฮันโด กานาโชอดีตเด็กปั้นของสโมสรจะกลับมาเยือนถิ่นเก่าในฐานะคู่แข่ง เส้นตายหรือแค่การหนุนหลังท่าทีของอินีออส แม้สถานการณ์จะเข้าขั้นวิกฤตนะครับแต่รายงานจากสื่อที่น่าสนใจแต่รายงานจากสื่อที่น่าเชื่อถืออย่าง The Athletic ยืนยันว่ากลุ่มอินีออสยังคงเชื่อมั่นในตัวอัมเรม ผู้ที่พวกเขาเลือกมากับมือเพื่อปฏิวัติทีมต่อจากยุคของเอริกเทนฮากและยังไม่ต้องการล้มกระดานตั้งแต่ต้นฤดูกาล การเดินทางมาด้วยเฮลิคอปเตอร์ของ เรดคลิฟเมื่อวันพฤหัสบดีแม้จะมีกำหนดการล่วงหน้าแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าวาระสำคัญที่สุดก็คือการกระทุ้งฟอร์มการเล่นของทีมอย่างเร่งด่วน เป็นการส่งสัญญาณเตือนดังชัดเจนว่าผลงานที่เป็นอยู่รับไม่ได้ คำยืนยันและความเชื่อมั่นที่ไม่เหมือนใคร นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เรดคลิฟแสดงจุดยืนที่ชัดเจนเขาย้ำเสมอว่าอมริมจะได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ซึ่งสะท้อนผ่านงบประมาณเสริมทัพมหาศาลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาสิ่งที่น่าสนใจคือบทสัมภาษณ์ของเขากับ The Times เมื่อเดือนมีนาคมที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดา ผมเชื่อมั่นในตัวรูเบนจริงๆผมชอบเขามากทุกๆครั้งที่ผมไปสนามซ้อมผมจะนั่งดื่มกาแฟกับเขาแล้วบอกเขาว่าตรงนี้มันผิดพลาดนะและเขาก็ตอบกลับมาว่าไปไกลๆเลยผมชอบเขาก็ตรงนี้แหละ บทสรุปนะครับแม้ภายนอกจะดูเหมือนเป็นการยื่นคำขาดแต่ลึกๆแล้วนี่อาจเป็นการแสดงพลังสนับสนุนที่หนักแน่นที่สุดของเจ้าของสโมสรเพื่อปลุกให้ทั้งกุนซือและตัวนักเตะตื่นจากฝันร้ายให้เร็วที่สุดนะฮะ ใช้ไม่ขึ้นยันแมนยูพลาดไม่หันเซนเซนเนอร์เลเมนเฝ้าเสา วิจารณ์ทีมเก่า ปีเตอร์ชไมเคิลนะครับตำนานผู้รักษาประตูแมนยูวิจารณ์ทีมเก่าว่าตัดสินใจผิดพลาดที่คว้าตัวเซนเนอร์เลเมนมาร่วมทัพแทนที่จะเป็นเอมิลิโนมาร์ติเนสหรือเจนลูจิดอนลาลูมา ปีเตอร์ชไมเคิลครับตำนานผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยต้นสกัดเก่าตัดสินใจผิดพลาดที่เซ็นสัญญากับเซนเนอร์เลเมน นายทวารชาวเบลเยียมมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ทัพไปแสดงนะครับพยายามที่จะเจรจากับโกใหม่เพื่อแทนที่องเรโอนาซึ่งทำผลงานแน่นอนผิดหวังมาตลอดนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับทีมโดยในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งซัมเมอร์นี้พวกเขามีข่าวพัวพันกับเอมิลิโนมาร์ติเนสนายทวารแอสตันวิลล่าและจานลูจิดอลลูมาโกจอมหนึบจากปารีสแซงต์แชร์แมง สุดท้ายท้ายที่สุดกุนซือรูเบน อโมริมก็ตัดสินใจปฏิเสธนายทวารระดับโลกถึงสองคนและเลือกเสี่ยงคว้าตัวเซเน่เลเมนมาจากรอยัลอันต์เวิร์ปด้วยค่าตัว สิบแปดจุดสอง ล้านปอนด์ราว แปดร้อย ล้านบาทขณะที่มาร์ติเนสอยู่กับวิลล่าต่อไป ส่วนดอนนารุมาย้ายซบแมนซิตี้ ชไมเคิลนะครับซึ่งประสบความสำเร็จมากมายกับแมนยูในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เปิดใจว่าเราควรเซ็นสัญญากับเอมี่มาร์ติเนสจริงๆแล้วเราน่าจะคว้าตัวเจลจิดอนนารุมาตอนที่เรานั้นมีโอกาสจะทำได้ กรณีของมาร์ติเนสทุกอย่างดูลงตัวไปหมดและนั่นทำให้รู้สึกได้ว่านี่เป็นข่าวดีจริงๆเพราะเขาเป็นผู้รักษาประตู ประเภทที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรมีอยู่ในทีม แล้วสำหรับเซเนเลเมนบอกตามตรงผมไม่เคยได้ยินชื่อเขาจนกระทั่งเขาย้ายมาอยู่กับทีม ผมรู้ว่าสถิติของเขายอดเยี่ยมมากๆเมื่อเปรียบเทียบกับลีกท็อป สิบ ในยุโรปแต่ผลงานนั้นเกิดขึ้นกับอันต์เวิร์ปทีมในลีกเบลเยียมทีมที่จบอันดับห้าสถิติไม่สามารถบอกคุณได้ว่าคุณจะตอบสนองอย่างไรหลังจากทำพลาด หรือคุณจะรับมือกับแรงกดดันที่แมนยูได้อย่างไรซึ่งแรงกดดันที่นั่นไม่เหมือนกับที่ใดในวงการฟุตบอลสมัยเคิลระบุนะฮะ กูก็คิดคือมึงอะไรบักสมัยเคิลเอ้ยแต่บักลูกเบนน้ำเรียนมันสื่อมันติล่ะ มันว่ามันอันตรงอันที่มันอันเข่าปัดหญ้าใส่ตีนเด่นบอลโอ้ย กูละเมื่อยเด้ อมริมอยู่ยากแล้วสองตำนานแมนยูรุมวิจารณ์ไร้แท็กติกยืดหยุ่น สองตำนานผีลุมจวก รูเบน อมริมกุนซือแมนยูนะครับโดนไบรอัน ร็อบสันและปีเตอร์ชไมเคิลออกโรงวิจารณ์หนักเหตุไม่ปรับระบบการเล่นจนทีมไร้ชัยทำอนาคตคุมผีแดงสั่นคลอน มันสิเปลี่ยนยังบักฮาเนี่ยมันดื้ออันดื้อคักดื้อแน่เลยพี่น้องเอ่ย อมริมนายใหญ่แมนยูนะครับกำลังตกที่น่าลำบากหลังพาทีมคว้าชัยชนะได้แค่เกมเดียวจากห้านัดในทุกรายการและโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่พวกเขาพาทีมออกไปแพ้แมนซิตี้ยับเยิน สามศูนย์ ทั้งทั้งที่ได้รับการสนับสนุนให้เสริมทัพจากบอร์ด แม้สื่อจะเปิดเผยว่าผู้บริหารผีแดงยังไม่คิดที่จะปลดอมริมแต่อดีตโค้ชทีมสปอร์ติ้งลิสบอนโดนวิจารณ์ยับหลังเกมดาร์บี้แมตช์จากการให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าแมนยูต้องเป็นผู้จัดการทีมสถานเดียวหากต้องการให้ทีมเล่นในระบบอื่นที่ไม่ใช่ สามสี่สาม ต่อกรณีดังกล่าวร็อบสันอดีตกองกลางกัปตันทีมแมนยูระบุว่าอมริมสมควรรู้จักยืดหยุ่นในแง่แท็กติกเนื่องจากการเล่นด้วยระบบเดียวตลอดเวลานั้นทำให้คู่แข่งจับทางได้ง่ายผมรู้สึกว่าในฐานะผู้จัดการทีมคุณต้องยืดหยุ่นกับแท็กติกบ้าง หากคุณเล่นแบบเดิมสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าคู่แข่งของคุณก็จะรู้ทางเอานะเพราะเทคโนโลยีทุกวันนี้มันสุดยอดมันเป็นเหตุผลที่ผมรู้สึกว่าเขาต้องยืดหยุ่นนิดหน่อยโรเบอร์เอ่ยเมื่อวันที่สิบแปดกันยายน มันสิเสือไผล่ะอันโรโบเอ้ยมันเสือมันเองล่ะบักฮานี่ ตอนนี้ทีมในพรีเมียร์ลีกแทบทุกทีมเล่นในระบบ back four แทบทั้งนั้นดังนั้นสำหรับผมหากคุณเล่นในระบบ back four แทน back three คุณจะสามารถสอดแทรกอะไรได้มากขึ้นเช่นกันบางคนคิดว่าระบบ สี่ สอง สอง ล้าสมัยดังนั้นผมจึงอยากแนะนำให้ใช้ระบบ สี่ สาม สาม ซึ่งคุณจะบุกได้ดีกว่าผมคิดว่าแมนยูสามารถเล่นในระบบนี้ได้ กับการมีสี่กองหลังหากคุณยังต้องการเล่นกองหลังห้าคนคุณต้องชิงยิงประตูนำขึ้นก่อนและจากนั้นก็เล่นโต้กลับผมคิดว่ามันเป็นระบบที่ดีเช่นกันแต่หากคุณต้องตกเป็นรองผมรู้สึกเสมอว่ามันขาดกองกลางหรือกองหน้าเพราะคุณเล่นห้ากองหลัง ด้านปีเตอร์ชไมเคิลนะครับอดีตนายทวารทีมชาติเดนมาร์กจวกการให้สัมภาษณ์กับสื่อของรูเบน อมริว่าเขายกตัวเองอยู่เหนือสโมสรมันเป็นงานของคุณคุณถูกจ้างมาเพื่อให้พาทีมชนะแต่ตอนนี้เขาทำไม่ได้เขาชนะแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมแมนยูที่เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่ที่สงครามโลกครั้งที่สอง การยึดถือระบบของเขาไม่ได้ผลบรูโน่ ฟาร์นันด์สบอกหลังจบเกมเมื่อวันอาทิตย์ว่ามันยากที่ต้องเล่นในแดนกลางที่มีคนน้อยกว่าคู่แข่งหนึ่งคนเสมอเพราะคุณไม่อาจคุมพื้นที่ได้ ระบบอาจดูดีแต่มันไม่ได้ผลผมไม่คิดว่าระบบจะสำคัญขนาดนั้นสำหรับผมศาสตร์และศิลป์ของโค้ชคือการนำสิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากตัวนักเตะตอนนี้มันชัดเจนว่าพวกเขาไม่ได้เล่นด้วยศักยภาพที่ตัวเองมี พวกเขาแลดูสับสนมันไม่เป็นระบบโดยเฉพาะกองหลังด้วยเหตุผลนี้ผู้จัดการทีมจึงต้องเปลี่ยนบางอย่าง เอ้ยมันสิเปลี่ยนหาสิแตกยังบักฮานี่กูบอกให้ปลดมันแต่โดนนะบ่ปลดโอ้ยเสียไว้ทำคุ้ยยังวะ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สิบเก้ากันยายนนะจ๊ะ